น
มานั้นคือเสียเสมอแต่นั้นเบิ่งต่อ
มันหมายถึงตัวเนี้ย
เหลือแต่ดังดอกจีวรหัวหน้า
เนี่ยมันไม่ดัง เนี่ย IC มันพังหรือเปล่าเพื่อนๆ IC ขยายพังหรือเปล่า ชแนลด้านขวาไม่ดังนะสีแดง สีแดงไม่ดัง เรามาดูกัน มันจะมีอะไรอยู่ในตู้แบบนี้ สว่านมันก็ แบตอ่อนแล้วเนี่ย น็อตมันจะเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นตู้ไม้แล้วก็เป็นลำโพงเบสด้วยถ้าเกิดว่าน็อตมันน้อยเนี่ยมันจะแตก เสียงมันก็จะไม่ซับบูฟเฟอร์ หมดแล้วเนาะหมดแล้ว ข้างในเป็นแบบนี้ แล้วทีนี้ถ้ามันไม่ดังมันก็ IC มันก็พังนั่นไง มันมองเห็นเลยตัวนี้ มองดูง่าย มีขี้หนูเพียบเลยมันเหลือแต่เยี่ยวหนูเลยเนี่ย นี่เห็นไหม โอ้ ดำเลยนะเนี่ยนะครับ เนี่ยถ้าขยายมันพัง ถ้าขยายมันพังมันก็น่าจะเป็นที่ลำโพงมันไม่ดีนะ พอดีลูกค้าไม่ได้เอามาด้วยนี่ครับตัวนี้นะครับไม่ได้เอาลำโพงไอ้เจ้าตัวเล็กมาด้วย เผื่อบางทีเนี่ยลำโพงมันตัวเล็กนิดเดียว พอมันตัวเล็กนิดเดียวแล้วมัน ก็เกิดการพังได้แล้วก็ช็อต ก็ส่งผลถึงภาคขยายตัวนี้พังได้เช่นเดียวกัน เป็นแบบนั้นล่ะนะครับ บางครั้งบางทีถ้าลูกค้าไม่เอามาด้วยนะครับ บางทีซ่อมไปแล้วก็พังอีกนะครับ แล้วทีนี้ลูกค้าก็บอกโอ้โหซ่อมแบบไหนวะนะครับ เป็นแบบนั้นก็มีนะจริงๆแล้วถ้าเป็นเครื่องแบบนี้ถ้าเอามาได้ทั้งชุดมันก็จะดีมาก อย่างน้อยก็พอได้เอามาทดสอบใส่กันนั่นแหละ เบอร์พวกนี้ก็เป็นเบอร์ยอดนิยมนะครับ เบอร์2030นะ TDA 2030 ปกติไม่ต้องถอดออกมาขนาดนี้ก็ได้ แต่นี่มันไม่ปกติ เพราะว่าผมมองดูแล้วมันมีตัวต้านทานที่มัน ดำๆเนี่ย เห็นไหม นะครับ ก็เลยได้ถอดออกมาแบบนี้นี่ไงมันดำๆเนี่ยครับ แล้วทีนี้เนี่ยเห็นไหม IC มันแตกเนี่ยครับ เห็นเลยตัวนี้ TDA 2030 นะ แล้วทีนี้ไอ้พวกตัวต้านทานพวกเนี้ย มันดำแบบนี้ โอ้เจียเหล็กอีกแล้ว โอ้โห เสียงจะรบกวนหน่อยนะครับ นี่ครับเขาสกรีนมาอยู่นะครับนะสกรีนมาอยู่ไม่เป็นปัญหานะครับเดี๋ยวผมถอด IC แล้วเปลี่ยนลองดูนะพอดีมีเสียงเจียเหล็กเข้ามานะครับ นี่นะครับ พอดี R ตัวนี้ตำแหน่งนี้มัน3โอห์มเนี่ยมันไม่มีนะผมใส่5โอห์มก็ได้นะไม่เป็นไรนะครับ10โอห์มยังได้เลยนะตรงนี้นะครับตัวที่มันไม่ดำนะครับ ก็ใส่ IC เข้าไปนะครับ ก็เหลือแต่ ทาซิลิโคนแล้วก็ติดตั้งในซิงค์ระบายความร้อนก็เสร็จนะครับตัวนี้ครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ตัวของผมเองนะครับได้ทำการ ขันเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในส่วนของการยึดกับซิงค์ระบายความร้อนนะครับ IC เบอร์นี้เป็นวงจรที่ง่ายนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมมากนะครับในตู้มัลติมีเดียแบบนี้นะลำโพงคอมแบบนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับเพื่อนๆก็ควรมีไว้นะครับ สำรองไว้สักเยอะๆหน่อย เดี๋ยวทีนี้ก็ลองเปิดฟังนะครับ
เดี๋ยวนี้จังสีเหลวละน้อน้องเพิ่นว่าแกมันเป็นบุญ มันหูคือดังกู นอนหลายกินมันหล่น ใส่ใจบัดนา กินดอกใจน้ำตีนหอยกระปงโชน
ก็ใช้งานได้แล้วนะครับนะก็ดังแล้วตัวนี้ก็ไม่ได้ยากมากมายนะครับแค่เปลี่ยน IC แค่นั้นเองนะครับ นี่ซิงค์เขานะครับ แต่มันก็ จะมีปัญหาตรงที่ว่าบางทีลำโพงของผู้ใช้นะครับซึ่งมันเป็นตัวเล็กนะครับนะ ทีนี้เวลาเปิดแรงๆหน่อยเนี่ยลำโพงมันจะไหม้ พอลำโพงมันไหม้แล้วปุ๊บมันก็เป็น มันช็อตรอบข้างในนะครับ มันก็ทำให้ภาคขยายนั้นเสียหายได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในกรณีที่ลูกค้าไม่ได้เอามาแบบนี้ ก็ต้องแนะนำลูกค้าด้วยนะว่าที่แรกเนี่ยอย่าไปเปิดแรงมากนะครับเปิดดูว่ามันดังไหมนะครับถ้าไม่ดังก็อย่าไปเร่งแรงมากนะครับ ไม่เช่นนั้นก็ IC มันจะพังอีกนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าลูกค้า เอาไปใช้ในกรณีที่ว่าเอาไปต่อลำโพงหลายตัวนะ เพราะว่ามันเป็นแจ็คออกแบบนี้ นะครับแจ็คออกแบบเนี้ย ลูกค้าก็จะเอานำไปต่อกับลำโพงซึ่งมันมากกว่า1ตัวต่อ1ข้างนะปกติเขาใส่2ตัวตัวเล็ก นะครับแต่ทีนี้ก็ใส่หลายตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับมันก็สามารถที่จะทำให้เครื่องพังได้เช่นเดียวกันนะครับมันเป็นแบบนั้นนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับในกรณีแนะนำลูกค้าด้วยนะครับมันเป็นแบบนั้นนะ โอเคนะครับ มันก็จบแล้วล่ะ
หัวน้ำเพิ่นก็กิน
พบกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็คงจะต้องจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ทีมงานตีเหล็กก็เริ่มบรรเลงอีกแล้วนะครับช่างวิทย์เรื่องถ่ายต้องจากไปก่อนนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัดคลิปนะครับเพราะว่ามีเสียงรบกวนเยอะนะฮะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ฟัง